โชว์ใหม่ค่ะ <laughs> น้องพาคุณพ่อคุณแม่แล้ว <laughs> อันนี้เป็นเวอร์ชั่นโชว์ หมอลำไอดอล ไป
โทรหาบักเสียวโตอยู่สายไปเอาไปโตบ่ต้องสน ตา สบตานานหมอลา
อุ๊ย ฮะ ไอ้ต่ำเขาตอนใดวะเนี่ย
หลอกพอจะเปิดผ้ามันกัง
<laughs>
ผู้ใดนั่งให้เป็นน้อง ใจพี่ให้เลือน้อน กิ่งงอ เสมอ ฟ้า ลูกตานานหมอลำ
ลากลากไปอีก โอ้ยผมมีเสียงมันจะเตือน
ใครก็ได้ ไหวไหมวัยรุ่น วัยรุ่นไอกระฮอกแฮกเลย
เดี๋ยวเขาก็ปราบไม่ต้องห่วง
ธุระอยู่บ้านเสร็จไป
จะของลองมันอีก
จะกลับมื้ออื่นจะกลับบ้านอีกบ่เนี่ย ไอ้มื้ออื่นกลับบ้านอีกบ่เนี่ย
กลับมือในขอกลับบ้านเร็ว
แม่ เออคอยไปกรุงเทพมั้งกันนะ
แม่นครับค่อยไปค่อยไปที่หลัง
เอ้ยไม่ใช่สิเราไปชลบุรี อ่า นึกว่าสิเป็นแวะหาไอวี่ก่อน เออ
ไปต่อไปต่อเมื่อถึง
สู้ๆนะครับ ไปหาแต่งหน้ากันเด้อบัดนี้ <laughs>
บ่มันได้แล้ว
ซบตานานหมอลำขี้ผีบ่เด้
มือนี้สูงเงื่อง
คันมือบ่มีเสียงให้จั่งใดเอา
มือนี้เลย <laughs> ถ้ามือนี้ได้คือทุกมือนี่คือจิบจิบ
<laughs> เออก็มือนี้แหละติ เพราะว่าวันนี้เสียงไม่มีใช่ไหม
แมนครับแต่ว่า
เอออาการแพ้กันซ้ำๆกันละ
เราก็ต้องสู้
เออเอากำลังใจนะครับ ไปแล้วอะ
แต่ว่าถ้าลองใส่ใส่ไมค์ใส่ดนตรีมันจะแบบมันจะไปของมันเอง
อ่ะ
แต่ถ้ามันมีเสียงกลองออกมาเราก็ยิ้ม
เอา มาฟังอันนี้อีกรอบนึง เป็นการซ้อมนะคะอันนี้ซ้อมยุ้มใส่กันเธอแรกเลย
แมนครับ ซ้อมวันแรกแล้วก็เอาเลย
<laughs> อุ้ยเวอร์ชันนี้ไม่เคยร้องด้วย มาเรียบเรียงใหม่อืม
โทรหาบักเสียวโตอยู่สายไปเฮาไปโตบ่ต้องโซ สิเห็นผู้สาว สบตานางหมอลำ เราพอจะเปิดผ้าบัง